สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอปันปันกับเพจเช็คดวง by กองสลาก .com ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ แม่หมอจะทำการเช็คดวงรายสัปดาห์ให้ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยจะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเจออะไรเด็ดๆไหมเนาะเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะอุ๊ยดวงความรักขึ้นค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยได้ King of Cup เนี่ยมีเกณฑ์ว่าเจ้านายเมตตาเอ็นดูมีผู้ใหญ่เอ็นดูรายล้อมหรือสำหรับผู้ที่โสดเนี่ยยังมีเกณฑ์ว่าจะได้ผู้ใหญ่กว่าแบบคนโตกว่ามาพบรักด้วยนะโอ้ยน่าอิจฉาจังเลยดวงความรักพุ่งอยู่นะไปต่อกันค่ะกับวันอังคาร อุ๊ยวันอังคารได้ The Sun โอ้ยทำไมอาทิตย์นี้แต่ละคนเจอแต่เรื่องดีๆแน่เลย The Sun เนี่ยจะเป็นไพ่ที่แสดงถึงความสำเร็จความสำเร็จอันร้อนแรงไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยคุณมีโอกาสสมหวังอย่างแน่นอนหรือเป็นโอกาสที่คุณน่ะได้พัฒนาฝีมืออย่างเต็มที่เลยค่ะในสัปดาห์นี้ไปต่อกับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ วันพุธเรื่องความรักขึ้นมาชาววันพุธเนี่ยมีเกณฑ์มากๆเลยนะคะที่ว่าคนรักเก่าแฟนเก่าเพื่อนเก่าเนี่ยจะมีบทบาทกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งแต่จะเป็นเรื่องดีหรือไม่นั้นเราอาจจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะเข้ามาพัวพันแน่นอนสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะดวงเรื่องเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้คุณน่ะต้อง save ตัวเองนิดนึงในการให้ใครยืมเงินไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเนี่ยคุณควรพิจารณาดีๆเพราะว่าคุณมีโอกาสสูงมากที่จะให้ยืมแล้วไม่ได้เงินคืนนั่นเองไปต่อกับคนวันศุกร์ค่ะ อู้วันศุกร์วันศุกร์ในสัปดาห์นี้คุณจะเจอวิกฤตแต่เป็นวิกฤตที่เล็กๆหน่อยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าเป็นอุปสรรคในหน้าที่การงานหรือการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะพบอุปสรรคสักเล็กน้อยแต่ไม่ต้องห่วงค่ะผ่านได้สบายแน่นอนค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องการงานของคุณโดดเด่นมากตรงที่ว่าในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเนี่ยหรือเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผลงานของคุณเนี่ยเข้าตากรรมการมากเลยเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนมีความสามารถดังนั้นถ้าใครเนี่ยอยากจะโชว์ความสามารถอะไรในตอนนี้งัดออกมาเต็มที่เลยนะคะดีมากเลยอะถือว่าแบบถ้าเป็นในเรื่องการเรียนนะเออผลการเรียนเป็นที่น่าพอใจเลยแหละค่ะโอ้ยเรื่องงานเรื่องเรียนปังจังเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โอ้วันอาทิตย์สัปดาห์นี้ของคุณช่างยุ่งเหยิงเหลือเกินโอ้แม่หมอเป็นกำลังใจให้เลยนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยจะวุ่นวายในกับทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องต่างๆเนี่ยคุณน่ะมีเกณฑ์ว่าจะต้องอ่ะไปติดต่อดำเนินการวุ่นวายมากๆในสัปดาห์นี้คุณแทบจะไม่ได้พักเลยยังไงแม่หมอเอาใจช่วยนะแล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างนะคะชาววันอาทิตย์เนี่ยลุยงานเกินกำลังตัวเองตลอดเลยนะดูแลตัวเองหน่อย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ที่แม่หมอทำการเช็คไปให้แล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แต่อย่างที่แม่หมอบอกว่าการดูดวงครั้งนี้แม่หมอเนี่ยจะดูเป็นโดยรวมไม่ได้เจาะจงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นมันก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่แม่หมอเคยบอกว่าการกระทำสำคัญกว่าดวงดังนั้นใช้วิจารณญาณในการดูดวงด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้แม่หมอทำนายเรื่องไหนหรือเช็คดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษในอาทิตย์หน้าคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวแม่หมอจะเลือกมาเป็นคอนเทนต์ในสัปดาห์หน้าให้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กองสลาก .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อง่าย จ่ายเต็ม แปดสิบ บาท ไม่มีค่าบริการ